เอ๊ะ นั่นนั่นนั่นอะอะไรอะ อะไรอะ ไม่นะ นั่นมัน monster เปลี่ยนรูปไปอย่างนั้นเลยเนี่ย โอ้ว้าวบอกเคยคิดบอกเคยฝันก่อนเลย เอโต รอบนี้ต้องหนียังไงเนี่ย อันนี้ถ้าเราเห็นเรามันจะพุ่งมาหาเราเลยใช่ไหม น่าจะ เดี๋ยวนะดูก่อนว่ามีอันนี้หลบได้โอเค ไม่มันนี้เป็นรูที่ไม่สามารถไปได้ โอเค เอโต ล็อกแฮะตรงนี้ล่ะก็ล็อก นี่มันมองเราไม่เห็นใช่ไหมเออมองนั่นแหละ เอโต ห้องนี้ไม่ได้แฮะ อืม โอเค รีบรีบรีบไป โอเค save ก่อนน่าจะอยู่ตรงนี้เป็นหลัก โอเค ผมดูก่อนนะครับอ๋อนี่ไงสีน้ำเงินนั่นมันหลักฐานชั้นดีเลย อ่า อ่านว่าอะไรวะ อ่าอ่า แป๊บนึงนะปึ๊บ แป๊บนึงนะ ถ้าดูจากตรงนี้ เอ้าทำไมดูสองรูไม่ได้อะ
A few moments later.
อ่า อ๋อต้องดูผ่านตรงนี้ สองแปดหนึ่งหก โอเค แล้วรหัสเอาไปใส่ตรงไหนวะเนี่ย ห้องนี้ห้องนี้ไปยังอะยังนะ สองแปดหนึ่งหกสองแปดหนึ่งหกตรงไหนมีรหัสเนี่ย หรือว่า อ๋อ นั่นมัน ที่มันเปิดไม่ได้เพราะอันนี้แน่เลยใช่แล้ว โอ้โหอัจฉริยะอัจฉริยะอย่างผม บ้าเอ้ยต้องไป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  ไปไปอะ ติด อ๋อมันติดอ๋อ โอเค นี่ไง อย่ามาอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา อ่ะ <laughs> กูตายแน่เลยโอเคยังเว้ย เอ ต้อง ไปตรงนี้ วางตรงนี้โอเครีบไป เย้ยหมาไล่ หมาไล่ อ๋อ อย่านะ เป็นหมาไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงไหนไม่มีมือ มันเปิดประตูได้ละหมาแล้วเนี่ยอ้า ฮิโรชิโดนหมาขย่ำไปยี่สิบสองตัว โอเค โอเคครับ น้องเขาอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่นะ เฮ้ยจบ โอ้โหจบเลย จบเลยชีวิต แอบไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โห ระทึกมาก เดินไปนั่นนู้นเออไปจุกอย่าหันมา เดินไปอย่าหันมา ไปไปนั่นนู้นเออ ตุกไม่ดีนะมันไม่เห็น ดีนะมันเป็นหมาถ้าเป็นคนมันเห็นนานแล้ว ใช่ ฮึบ ยึบทึบโอเค ฮึบ เอโต เอ๊บ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยดันก่อนดันไปก่อนโอเค โอ้โหระทึกมากเลย ดูดิ วิ่งแอบอันนี้ก็ยกไม่ได้โถ่เอ้ย ไปเลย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  ไปเออ อย่ามานะอย่าหันกลับมานะ โอเค โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วก็ถึงแล้วใกล้ถึงฝั่งฝันละ โอเคครับจะ โอ้ ฉันได้ยินบางอย่างอะ ตอนนี้ฉันฉันกำลังวิ่งหนีไอ้ตัวที่หน้าเหมือนหมาที่เป็นหมาน่ะแต่ที่หน้าเหมือนคนที่เป็นหมา อะไรนะหมากับคนอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้จักมาก่อนเลยเออน่ากลัว น่ารักน่ารักไม่ไหว สองแปดหนึ่งหกโอเค หนึ่ง เจ็ดหกโอเคได้กุญแจแล้วไปแล้วไปช่วยไอกัน น่าจะถูกตรงนี้แหละ ใช่เลย ใช่แล้วล่ะ มีสองห้อง มีผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวไปทำอะไร อันเนี้ย ก็ผ้าเช็ดตัว เดี๋ยวนะผสมได้เหรอ ผสมเข้าด้วยกันกลายเป็นเชือกโอเค เอ้ยเดี๋ยวพี่ พี่ครับอย่าเพิ่งดีโอ้ my god โอ้หมาวิ่งเร็วเกินทางตรงวิ่งเร็วมาก อย่า อย่า โอเค หันหน้าไปเออโอเคโอ้ โอ้เกือบตาย เกือบตายแล้ว วันนี้ได้เชือกแล้ว อ่าฉันต้องกดใช้เองใช่ หน้ามันไส้ชะมัดแต่ก็ใช่กดเซฟเลยฉันต้องช่วยไอออกมาให้ได้นี่มันอะไรกัน มันคือเครื่องเล่น อะไร ไม่รู้จักเลย เอโต อันนี้ห้องน้ำชายล็อก อันนี้มีตุ๊กตา ตุ๊กตาที่ไล่เรียงกัน จะบอกนะว่า น้ำมัน กุญแจห้องอาบน้ำชาย ว้าว save โอเค ไปดูสิเอะ เธออยู่ไหนวะ เออ ฉันอยู่ใกล้ๆออนเซ็นนี่แหละ ฉันรักออนเซ็นนะ อ่าโอเค งั้นก็แสดงว่าเธอจะชวนฉันเดทใช่ไหมถักฉันแบบว่า <laughs> ช่างมันเถอะไอเราก็ซิมไป ซิมไม่รู้เรื่อง สาวเขาก็แค่แบบเออชอบออนเซ็นเฉย เย้โอ้ my god โอ้โหพี่ ถ้าพี่จะขนาดนี้นะ อ่าประตูที่เรายังไม่ได้ไปคือห้องห้องไหนวะ ห้องตรงนู้นห้องตรงนู้นใช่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  เจอหมาอีกอะเนี่ยโอ้โหกูตายแหละอ้า ถ้าคนรู้เรื่องก็แปลว่าหมารู้เรื่องอ๋อ ฮิโรชิตายทั้งหมดยี่สิบสี่ครั้ง โอเค นี่ไงเรามิกะ ฮิโรชิ นายมาทำอะไร ที่เนี่ยฉันหลงกับทาคุโร่ ที่นี่มันเต็มไปด้วย monster ฉันไม่เจอออนเซ็นที่ไหนเลย ฉันวิ่งหนีเออ อ๋อใช่ฉันไปเจอคนที่ชื่อไออ่ะเขาตามหาเธอไอไอเธอคือใครอ่ะฉันไม่รู้จักชื่อนี้มาก่อนเลย ฮะจริงเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเธอเจอทาคุโร่ไหม เขาไปไหน เขาไปไหนฉันเกลียดที่นี่ ฉันเกลียดที่นี่ที่นี่มันแย่มาก เออ เอา โอไวสเตง โอไวที่ไหนวะ เดี๋ยวนะ เธอเจอกุญแจไหมอ่ะ ฉันเจอมิกะด้วย มิกะยังเหรอเธอยังสบายดีใช่ไหม แต่เธอแต่เธอดูเหมือนเขาไม่รู้จักเธอเลยอ่ะ โอ้ว้าวอะไรนะนั่นมันเป็นไปไม่ได้ เธอน่าจะกลัว อ่าโอเคมันเป็นไปไม่ได้จริงจ้ะโอ้ my god โดนไล่แล้วกู <laughs> โอเค ไปแล้ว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 วิ่งหนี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 วิ่งขึ้นปึ๊บไปห้องน้ำ จึ๊บโดน อ่าโอเคหายแล้วหายแล้วพอดี โอเค โอไวท์อ๋อ ข้างนอกนู่นนะนะข้างบนนะนะเออโอเคน่าจะใช่แหละ ลองดูกันแล้วกันเพราะว่าเป็นห้องเดียวที่ยังไม่ได้ไปฮะ ตรงนี้นะตรงนี้น่าจะ อ่าจริงด้วยปะ save เลยละ โอเค เออ ทำไมเธอถึงจำฉันไม่ได้นะ เจ็บปวดชะมัดเลยอะ ใช่ ทำไมมัน อะไรอะ เสือ ไม่มี อ๋อ ข้างหลัง เสือ เสือเป็นสามเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ห่านเป็นหนึ่ง ห่านหนึ่ง ห่านหนึ่ง กระต่ายสอง <coughs> เสือสาม อันนี้เป็นห้า โอเคหนึ่งสองสามห้า จะว่าไป โอ้โห นั่นมันตุ๊กตาฮานิวะนี่นะ หนึ่ง หนึ่งสอง บ้า บ้า เดี๋ยวนะ มันไม่ถูกต้อง หนึ่ง
A few moments later.
ก็ ห่าน กระต่าย เสือ กระต่าย แล้วก็นกฮูกเฮ้ย ดุกจะตา จะตาเด้อได้แล้วฮานิวะเอาไปทำอะไร อ๋อ เฮ้ยเจ๊มาตอนไหนเนี่ย บ้าเอ้ยเดี๋ยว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 ลงไปทำไมเดี๋ยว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 ผมควบคุมควบคุมยังไงให้มันให้มันได้ขนาดนี้เดี๋ยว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 มันไปได้ทุกทางเลยใช่ไหมไปได้ทุกทางแล้วล่ะโอเคงั้นก็ไปโอเคมันไปแล้วมันไปแล้ว เออ โซเดสิเลย ตกใจหมดเลย นี่ที่วางตุ๊กตานี่นะ วางเลยแล้วกัน เก้ใหญ่สุด โอเค วางแล้ว มีห้องด้วยฮะได้ตุ๊กตาตัวเล็กมาด้วย เอโต อะไรอะ เอ่อ you can save โอเค save ฮอตตอนนี้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักแล้วใช่ไหม โอเคครับ เหมือนกับว่ามันมีตัวอะไรหายใจเนี่ยแล้วก็มีรหัสผ่านอะไรด้วยไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรอะ เป็นตัวทดลองเหรอไอ้พวกนี้ทดลองอะไรพวกผิดประหลาดอะไรพวกนี้เหรอ น่าจะแบบท่านผู้ชมเนาะ ผมคิดว่าได้อะนั่นมัน แบตเตอรี่ อันนี้ล่ะ ไม่น่าใช้กับตรงนี้สินะ นี่มันมีท่อระบายน้ำนี่นะ งั้นก็ เอ่อถังยกได้ไหม ยกถังได้ไหม ยกไม่ได้แฮะ ทำไมมันอยู่ข้างบนน่ะแล้วจะเอายังไงอ่ะ บ้าเอ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างบนแต่ไม่รู้จะเอายังไง เอายังไง มันต้องมีที่ที่เอา จะไอ ฉันกลัวยังอยากดูฉันอยู่ สวยแล้ว ไม่นะไอ รอฉันก่อนนะ นี่มันกากบาท เนาะนี่มันล็อก อันนี้ไปได้ด้วยนะ บ้าเอ้ยอ๋อนี่ไง โอเค ครับ เอาออกไปก่อนฮะ ฉันต้องรีบไปแล้วนะเนี่ย โอ้ยขอให้ไอปลอดภัยเด้อขอให้ไอปลอดภัยเด้อ โอ้โห อืม เอานะเอานะนั่นต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้วทาคุโร่ ทาคุโร่เร็วๆได้รีโมททีวีมาทำไม มีมึงอยากดูฉันอยู่ รีโมททีวีมาทำไมดูทีวีเหรอ มันไม่ได้ผลนี่ เราก่อนนะไอเดี๋ยวฉันไปช่วย โอเค ใช้ ใช้รีโมททีวี อะไรเนี่ย สาม สามเจ็ดแปดห้า อืมผมคิดว่ารหัสก็น่าจะ อยู่ตรงนี้แหละผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละชัวร์ แต่ว่าไม่รู้ว่ารหัสอะไร แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเริ่มต้นที่ห้าจะเป็นไงห้าแปดเจ็ดสามอย่างนี้เหรอ ห้าแปด เก้าแปดเจ็ดหนึ่งสองสาม ถูกด้วยแฮะโอเคได้กูจะเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยโอ้ยมันวาร์ปได้เหรอเดี๋ยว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 โอ้โหมันพุ่งได้ น่ากลัวจัดตัวนี้ อือหือ โอ้ อย่านะ โอ้ตกใจหมดเลย โอ้ อย่าเด้ออย่าไปเจอกันเลยสิ อ่ะไปสักที โอเค เกได้ละ อ๋อลืม save ฮะ save กันเลย เอาแป๊บหนึ่งนะ save save slot สองเหรอโอเค เออนายกินอะไรเข้าไปเนี่ย สิครับไป key back door key โอเค นายกินอะไรเข้าไป oh my god บ้านะ โอ้โหตรงนี้หลบไปได้ด้วยโอ้โหแล้วโดนหลักโดนดัก back door key โอเค จะจะฮัลโหล นี่ ฉัน ฉันเชื่อว่ามิกะกับนาย น่าจะมิกะโกหกนายอยู่นะ งั้นฉันเชื่อเธอแล้วกันนะ อ่า โอเค ว่าแต่ว่าฉันโดนไล่อยู่แป๊บหนึ่งงนี่กูแชทกับสาวตอนโดนไล่อย่างนั้นเหรอ โอเค เออ นั่นมัน อะไรอ่ะ อะไรกันเนี่ย โอ้ my god ผมเจออะไรเดี๋ยวท่านผู้ชม Enter the cave โอ้โหเข้าไปในถ้ำงั้นเหรอ โอเค ก่อนเข้าถ้ำ save ก่อน แป๊บนึงนะ เข้าไปเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อน <laughs> น่ากลัวเกิน ออกมาก่อนได้ไหมออกมาก่อน โอเค คง ฉันเชื่อในตัวเธอนะ ว่าแต่เทียน นี่มันเชือกนี่นะ อะไรนะไปไม่ได้อย่างนั้นเหรอตรงนั้นไปได้นี่หว่า แต่ว่าเปิดไม่ได้ วายจุกจูเย้ยโอ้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 โหหนีรอดได้ไงวะเนี่ยกู ว้าว เออนั่นมันอะไรอะดูเหมือนว่าฉันยกคนเดียวไม่ได้งั้นก็แสดงว่ามีคนอยู่ โอ้โห นี่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอเนื้อเรื่องมันคืออะไรกันเนี่ยนะ ไม่รู้เลย โอ้ว้าว มันเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เรียกไอ้ยักษ์ม่วงตัวนี้อย่างนั้นเหรอ แล้วยักษ์ม่วงตัวนี้มีสองตัวแล้วด้วย ให้ตายสิ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันก็มายังไงแล้ว โอ้โห มันไล่อะไรขนาดนั้นนะพี่ อย่าเด้อ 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 โอเค แป๊บนึงไปสำรวจห้องตรงนู้นกัน ไอ้ตัวนี้ไล่สองห้องฮะ เพื่อนเราคงไม่ทำร้ายเราหรอกนะ ถึงแม้มันจะกินยาพิษ ไปอะไรขนาดไหนก็ตาม ฉันเชื่อในตัวนายนะเพื่อน เปิดแล้วกัน อะ โอเค ห้องนี้มันห้องเปิดไม่ได้แฮะ นั่นมันมีผ้าพันคอของใครน่ะ มิกะเหรอ อะ เฮ้ย เจอแล้ว เออ ฉันกลัวมากเลย ฉันติดอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนะ ฉันจะเอาเธอออกไปจากตรงนี้แหละ เออ I just woke up here now just to please believe in me ฮะ ฉันมีความจริงจะบอกเหรอ Please let me out ปล่อยฉันไป ก็ปล่อย Believe in me ฉัน ฉันเชื่อ ฉันเชื่อแน่นอน ปล่อย ถ้าปล่อยเธอไป ฉันก็เชื่อ แต่ว่าตอนนี้จะปล่อยยังไง รอก่อน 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 ฉันเชื่อในตัวเธอนะ นะ ฉันลองเชื่อดู ถ้าหากไม่เชื่อแล้วก็ get get out of here hit please get get me out of here ฉันเอาฉันออกไปจากที่นี่เร็วๆ อ่า ลองดูแล้วกันนะ ผมรู้สึกว่าไอเริ่มไม่น่าเชื่อถือแล้วแต่ก็ไม่เป็นไร ผมจะเชื่อใจ character design ดี นี่มันนอกได้โปรดช่วยฉัน ช่วยฉันด้วย Oh my god เริ่มละอะนั่นมันตัวอะไรนะ บ้าเอ้ย แต่มันตัวไรนะเอ้ยมาเป็นน้ำเลยโอ้โห เดินอย่างไวเลยล็อกด้วยโอ้โหแล้วตัวเด้งออกมาอย่างนี้กูตายแน่นอนเออ ทาคุโร่ ไม่ใช่ทาคุโร่ฮิโรชิโดนตุ๋ยตูดไปเรียบที่ยี่สิบแปด ใช่ ไม่เข้าใจเลยจริงๆโอ้จุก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  จุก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  จุกเก็บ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 โอเคมันอ๋อมันจะมีจังหวะปล่อยมืออยู่ โอเค จุดจุดนี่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  นี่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  โอ้ save เลยแล้วกัน save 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 อย่าตา ผ่านไปได้สักทีนะเออเออเออเปิดไม่ออก <laughs> จะว่าไปไออยู่นี่ใช่ไหม เดี๋ยวนึงไออยู่นี่ใช่ไหม โอเค อะไรอะ อะไรอะ อะไร ไอล่ะ ไอ ไอไปไหน จะบอกว่าไอเป็น ไอเป็นเจ้าตัวนั้นไปแล้วเหรอ นี่ best character best waifu ของพวกเรา ไม่นะ จริงดิ อ้าว อ๋อมันขาดกาวดิเอง <laughs> ได้แล้ว อ๋อฟูฟูมากดโดนมั่วเนี่ย โอเค ได้ละ เอ้า ดูเหมือนว่ามันใช้ไม่ได้แฮะ มันมันทำไมมันใช้ไม่ได้เหรอ ไม่นะ มันล็อก เอโต อันนี้คืออะไรอะกาวเหรอ stop มันก็ไม่ใช่กาว แล้วมันเป็นอะไร เฮ้ยโผล่มาได้ไงเนี่ย ก็คงโผล่มาได้แหละอ๋อมีที่หลบตรงนี้ฮะ โอเค โอ้เล่นมาตั้งนานมันมีที่หลบตรงนี้เหรอ อ๋อโซเดจิเดะ ปะ <laughs> นี่ เอาการตายสิบกว่ารอบของฉันคืนมาได้ไหมเนี่ย มันใช้ไม่ได้ ดูเหมือนว่ามันมีบางอย่างที่หลุดไปไม่สามารถออกมาได้นะ และตัวนี้ฉันยกคนเดียวไม่ได้ นั่นสินะนั่นมันอะไรอ่ะ อ๋อ นี่มัน ต่อเลยได้แขนมาแล้ว ฮิโรชิ นายนี่ดวงดีเหลือเกินหรือเปล่า เหมือนจะไม่ ว้าว หัวฉัน เออ เฮ้ย แปลกๆนะ Cave key เดี๋ยวนะ ต้อง save ละ ทางเลือกที่สุดของชีวิต เปิดได้ไหม ไม่ได้แฮะ cave key ด้านขวาสุดเหรอ เคลองดู อ่า น่าจะขวาสุดอะ คงไม่มีตัวอะไรโผล่มาตรงน้ำแบบเมื่อกี้ใช่ไหม น่าจะไม่มีแล้วมั้งน่าจะปลอดภัยอยู่ เพราะว่าเราก็ตายเยอะอยู่โอเคตรงนี้แหละน่าจะมีเฮ้ยไม้ ได้ไหมเฮ้ย โอเค เย้ยโอ้มันมีจริงๆมันมีจริงๆมีจริงๆด้วย ไปแล้วไปแล้วสู อย่าเด้อ ไปหลบก่อน หลบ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  やめてください。ややめて。やめてください。อย่านะคะ โอเค น่าจะ